สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับผมชนะและคุณชิสาแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะบ่ายสามโมงครึ่งเวลาบ่ายๆสบายๆบางคนอาจจะเตรียมที่จะกลับบ้านไปทำงานไงดูผ่านอะไรอ่ะทีวงทีวีกันไปหรือบางคนอยู่บ้าน
อืม เออ
ทำงานบ้านตากพุ่งตากผ้าก็ว่ากันไป
ถูกต้องเอาช่วงนี้ถ้าตากผ้าระวังด้วยนะ
เออ เออ
ฝนมันตกต้องดูให้ดีช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะก็ต้องเตรียมใจกันเอาไว้หน่อยก็อย่างว่านะอากาศมันเป็นแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ส่วนวันนี้ไม่อยากให้พลาดเพราะฟุตบอลไทยเราแข่งขันกันเร็วหน่อย
เออ
ทุ่มหนึ่งจะเริ่มคิกออฟแต่ว่าเราจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ หกโมงครึ่ง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มแข่งขันกันเนี่ยทุ่มหนึ่งนะคะยังไงก็ตามเปิดไทยรัฐทีวีไปต่อเนื่องเลยค่ะติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองรวมถึงชมสดผ่านทางออนไลน์ได้ที่ เอ ไอ เอส Play และไทยรัฐออนไล
บอกหน่อยนะไทยวันนี้เจอเนปาลนะเป็นเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับ
น์ อ๋อเป็นแมตช์ใหญ่เหมือนกันแมตช์สำคัญที่เราต้องให้กำลังใจนะคะ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะดูฟอร์มทีมชาติไทยชุดใหญ่กันได้ครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวของเราเนี่ยมันหลากหลายนะฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
มาอีกแล้วเรื่องของวัยรุ่นอารมณ์ร้อนแก๊งโจฟาดหมวกกันน็อกใส่กันเหตุหมั่นไส้โอ้ยแค่หมั่นไส้เองเหรอ
ส่วนเรื่องนี้หนุ่มไลฟ์ Facebook พบพระสุมืนเมาเดินลวนลามลูกเมียชาวบ้านแถมพกขวดแอลกอฮอล์ในย่ามอีกโอ้ยเรื่องนี้ยาว
เรื่องของวงการสงฆ์ยังไม่หมดคุณชิสาหมอปลาบุกวัดดังย่านฝั่งธนปราบพระนอกรีดหลังจากพระและญาติโยมต่างก็ร้องเรียนเรื่องนี้อย่างหนักเอ้าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะมาค่ะ
นี่
อ่ะ
นั่งดูเวลา
โอ้ยคุณถึงขั้นเช็ดนาฬิการอเหรอคะ
อ้าวก็รอจะดูบอลไทยผมย้ำตรงนี้นะครับวันนี้คิกออฟหนึ่งทุ่มนะติดตามดูกันได้
จ้ะ ค่ะดิฉันเช็ดมั่ง
อ่ะ เฮ้ยเช็ดทำไม อ่ะไม่ได้นัดดูบอลแต่นัดกับ
นัดกับสามี
เอ
ว่าดูบอลกันนะคืนนี้จ้า
อ อ๋อจะดูบอลเหมือนกัน อ้าวคุณผู้ชมครับช่วงนี้ข่าวคราวของพระสงฆ์เนี่ยมีเยอะจริงๆนะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นข่าวในแง่ลบมาดิฉันไม่ค่อยสบายใจเลย
เออแต่อย่างนี้ต้องดูกันหน่อยเพราะว่าอะไรหมอปลาตอนแรกชื่อว่ามือปราบสัมภเวสีตอนนี้เขาเปลี่ยนฉายาแล้ว
เอ้ยเป็น
เป็นหมอปลามือปราบพระนอกรีด
โอ้
พอได้รับการร้องเรียนจากพระเองรวมไปถึงประชาชนแถวนั้นบอกว่ามีพระอยู่อยู่องค์หนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหชอบแบบว่าแต่งตัวเป็นคารวะคือแต่งตัวเป็นคนธรรมดา
อ้าว
แล้วไปต่างจังหวัดบ่อยบอกว่าไปเที่ยวกินเหล้าแล้วก็ไปมั่วสีกาด้วยครับ
เออ อุ้ย
ไปคุยกุฏิหลวงพ่อเจ้าว่า
หลวงพี่เรื่องราวเป็นไงเรื่องจริงเป็นยังไงฮะหลวงพี่ ไม่หลวงพี่บอกเบื้องต้นก่อนก็ได้ หลวงพี่จะรับสารภาพไหมเอาตรงเลยเอา รับไหมรับไหมหลวงพี่ หลวงพี่เดินเบาๆครับหลวงพี่ไม่กุฏิเจ้าวาดอยู่ไหนแต่เจ้าวาดอยู่ขวามือไม่ใช่เหรอ หลวงพี่รับไหมหลวงพี่รับไหม
นี่ไงวิ่งหนีนักข่าวเลยพระรูปนี้แหละถ้าเรียกว่าองค์เนี่ยเป็นพระเครื่อง
อุ้ย ใช่อันนี้พระเป็นแบบเป็นคนน่ะ
พระเป็นคนพระรูปนี้
ค่ะ
นี่คือพระมหาวิชัยธรรมวิชโย
ค่ะ
เป็นพระลูกวัดของวัดอาวุธวิกสิตารามอยู่ภายในซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบสองเขตบางพลัดกรุงเทพนี่แหละ
เอาวิ่งหนีนักข่าวใหญ่เลยค่ะ
ก็นักข่าวมาเยอะ
เออ
ท่านบอกท่านตกใจ วิ่งหนีก่อนโอ้โหแล้วที่สำคัญเห็นหมอปลามาด้วย วิ่งหนีใหญ่เลย
เออเนี่ยค่ะคือยังไงต้นเหตุมาจากที่มีคนนำภาพถ่ายผู้ชายหน้าคล้ายกับพระมหาวิชัยนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ โอ้โห
นะใส่ชุดเหมือนกับคนทั่วไปไม่ใช่ชุดพระไง
โอ้แล้วมีหูฟังด้วย
เออฟังเพลงเงี้ยแล้วออกเที่ยวตามสถานบันเทิงยามค่ำคืนแล้วดูเครื่องดื่มแล้วดูของกิน
โอ้ โอ้ย
นะแล้วก็ยังมีสีกาอยู่ใกล้ๆด้วยว่าอย่างนั้นนะ
เอาผมเห็นอย่างนี้แล้วไม่สบายใจนึกว่าแบบดีเจมาเปิดแผ่น
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ดีเจสิแต่เพราะว่าเหมือนกับครองสมณเพศอยู่คือเป็นพระอยู่
นั่นไง
พอมีเรื่องราวสาวมาแบบนี้นะคะพระมหาวิชัยก็เลยต้องหนีนักข่าวนี่แหละค่ะ
อืม
หนีออกจากกุฏิไปเลยอ้างว่าอ้าวให้ไปคุยที่กุฏิเจ้าอาวาสละกัน
เออ
แต่นักข่าวเอะใจอ่านักข่าวนี่คือเซนส์ดีไงก็เลยวิ่งไปดักหลังวัดซึ่งมันมีประตูทะลุออกจากกุฏิเจ้าอาวาสได้ไงคุณ
โอ้สุดท้ายก็เจอตัวอยู่ดีนั่นแหละ
นี่ไง
อ่ะเรื่องของเรื่องชาวบ้านละแวกนั้นบอกว่าเห็นพระสงฆ์เนี่ยวิ่งมาที่อู่แท็กซี่ตรงเนี้ยเพื่อเรียกรถให้ไปส่งนอกวัดโอ้เหมือนเตรียมจะหนีทีมงานนักข่าวและหมอปลาก็วิ่งมาดักทันนะเด้
นี่
และสอบถามถึงเรื่องของภาพเนี่ยเอ๊ะมันมีภาพภาพหนึ่งอยากให้พระท่านเนี่ยนะช่วยหน่อยแล้วกันช่วยอธิบายมันคืออะไร
ค่ะ
อ้าวสุดท้ายพอดักเจอได้พูดคุยกันนี่เราได้ดูภาพก่อนนะแล้วมันจะมีอีกหลายภาพเลยโอ้โหเป็นภาพที่แบบเหมือนก็ไปเที่ยวนะไม่ใช่ภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะ
งั้นอธิบายหน่อย
คือทาง พระมหาวิชัยเขาบอกว่าไอ้ภาพที่เห็นเห็นทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่ได้นุ่งจีวรนั่นน่ะ
อ่า
มันเป็นภาพของตัวเองเมื่อยี่สิบปีก่อน
โอ้โห
มันเป็นภาพที่ถูกตัดต่อ น่าจะโดนตัดต่อจากเพื่อนพระที่ไม่หวังดีกับเขา
เออจริงเปล่า
บาง รูปพระบางรูป เคยผิดใจกันกับเขาไงน่าจะกลั่นแกล้ง
อ๋อ โอ
แล้วไป้ฟ้องหมอปลาไปฟ้องทนายไพศาลมาเนี่ยนะบอกเลยเดี๋ยวต้องพิสูจน์กัน
ค่ะ เออ
เอางี้พอตอนที่เดินออกมานักข่าวยิงคำถามใส่เป็นชุดเป็นชุดหมอปลาก็ถามถามถามทนายไพศาลก็ถามถามถาม
โอ้โห ค่ะ เออ
เรียกได้ว่าโอ้โหพระมหาวิชัยมึนไปเลย
สับสนวกวนพูดจายังไม่รู้เรื่องกันเลยอะค่ะ
ใช่
แล้วอยากจะพูดถึงภาพภาพหนึ่ง ภาพที่ใส่ชุดครุยเมื่อสักครู่ที่เราดูกันไปเนี่ยนะพระมหาวิชัยบอกว่าเป็นภาพตอนรับปริญญาโทสมัยที่เป็นฆราวาสอยู่
เออ นี่นี่นี่ อ่า
แล้วก็ยืนยันนอนยันนั่งยันว่าถูกพระในวัดรูปหนึ่งนี่แหละกลั่นแกล้ง
เออ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมด้วย แต่สุดท้ายเอาอย่างนี้พระมหาวิชัยบอกจะยอมสึกแล้วกันเพื่อตัดปัญหาแล้วก็เดินไปเดินมาลุกลี้ลุกลนแถมจะออกนอกวัดไปอีกกับคุณชนะ
อ่ะ ครับ
ไม่คือวิ่งเนี่ยเพราะเราตกใจ
ตกใจก็เลยวิ่ง
ก็ เนี่ยไม่ตกใจไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะเอางี้เดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่าภาพนั้นตัดต่อใช่ไหมขอดูภาพตัดต่อหน่อย
ใช่อ่าดูภาพตัดต่อ
อ่า อันนี้ภาพตัดต่อไหม
ใช่
ตัดต่อเอางี้หลวงพี่พร้อมพิสูจน์ไหมเดี๋ยวส่งไปพิสูจน์หลักฐานพร้อมไหมเอาผมขอแค่นี้เองถ้าคิดว่าตัดต่อพร้อมไหมพร้อมพิสูจน์ไหม
ใช่ เออ เออ แล้วก็ ก็ได้
ยินดีนะ
เออ
หลวงหลวงพี่ยินดีนะตอน
แต่โยมโยมอย่าลืมนะอาตมาเนี่ยไม่มีภาพพวกนี้
อันนี้ใช่คนเดียวกันไหม ไม่อันนี้ใช่คนเดียวกับหลวงพี่ไหมใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่ ไม่ รูปหน้ารูปหน้าอาตมาคือโยมอาตมาสึกไปยี่สิบปีฟังนะ
อ่า
ไอ้รูปกินเล่นเที่ยวมันมีเยอะ โยมเข้าใจใช่ไหม
อ่าตอบทีละคำถามยืนยันว่าเป็นตัวเองไหม
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ
ก็ภาพตัดต่อไงเอาทำไมอ่ะ คือแต่หน้าเนี่ยหน้าเราใช่หน้าเราใช่
แล้วแล้วไปใช้รูปหลวงพี่ไหม
หน้าเรา
อ่า
รูปหลวงพี่ไหม
ใช่รูปหลวงพี่ไหมอันนี้
ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่อ่ะยืนยัน
ก็มันไม่ใช่รูปของเราอ่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าของเราแล้วเราไม่เคยไปมันไปได้ไงสึกไปยี่สิบปีโยมคิดว่าโยมทำอะไรมาบ้าง เคยเที่ยวเคยเที่ยวไอ้นี่ป่ะเคยเที่ยวซ่องป่ะผู้ชายอ่ะ
แล้วหลวงพี่เที่ยวไหม
ตอนเป็นโยมอ่ะไป
และตอนเป็นพระไปไหม
เออตอนสึกอ่ะฮะ
ตอนเป็นพระไปไหม
ไม่เคย
คุณผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
ถามนักข่าวอะบอกว่าเคยเคยไปเที่ยวไหม
เคยไป โอ้โห
ไปเที่ยวอย่างนั้นอะ
ไปเที่ยวสถานที่อโคจรเออ
โอ้พูด
คือไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคำถามจากพระอ่ะแต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมฟังก็คงจะพิจารณาได้นะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแหละ
อืม
ไวยาวัจกรซึ่งเป็นทนายความของวัดเนี่ยพอทราบเรื่องมาค่ะมาช่วยเจรจานะแล้วบอกว่าเอาอย่าเหอะยังไงก็ตามนะเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนและไม่เคยมีหลักฐานใดๆมาก่อน
นี่นี่คนนี้ อืม เออ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ออกมาพูดแบบนี้ไม่ได้ปกป้องนะก็คือว่ากันไปตามข้อเท็จจริง
เออ ครับอ่ะขณะที่ทนายไพศาลนะครับระบุว่าหลังจากที่พูดคุยกับไวยาวัจกรของทางวัดก็ทราบว่าจะขอเวลาในการสอบสวนข้อเท็จจริง ห้าถึงเจ็ด วันแต่ในระหว่างนี้ทนายไพศาลนะครับก็จะส่งรูปเนี่ยไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อนหลังจากที่พระมหาวิชัยเขาอ้างว่าเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันเป็นรูปตัดต่อเอางี้ละกันถ้าหากว่าผลพิสูจน์ออกมาเพราะว่ามันเป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อพระมหาวิชัยยืนยันว่าจะยอมสึกโดยทันทีครับ
อืมอ่ะแต่ไม่หมดนะเรื่องราวของวงการพระสงฆ์ยังมีอีกเรื่องหนึ่งหนุ่มคนหนึ่งเขาถ่าย
ครับ
Facebook Live อะค่ะบรรยากาศเหตุการณ์คือพระเนี่ยนะคะไปเดินลวนลามลูกเมียชาวบ้านแถมขอค้นดูในย่ามมีอะไรกูรู้ไหม
อุ้ย มีอะไรครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โอ้
เฮ้ยไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ใครให้มึงกิน สึกออกมาแล้วก็มาดื่มกินเหมือนพวกกูเนี่ยใส่ชุดลำลองกินกันเฮ้วเฮ้วเฮ้วชนแก้วลง ติ๊กต็อก กัน แล้วมึงไปก่อกวนอะไรเขาเนี่ยท้ายกระบะมึงจะไปจับลูกเมียเขาเมื่อกี้ยังยังอีกยังอีกเดี๋ยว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 ก็เพราะแว่นแตกยังขยับหากูอีก ยังยังจะมาขยับหากูอีก นั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวตำรวจมาจะได้ให้ไปโรงพักนั่งสวยนั่ง มึงมาตายอะไรกันที่ตอนมึงทำไมมึงไม่คิด
ผมผิดอะไรดิ ผมผิดอะไรดิ
มึงผิดอะไรใช่ไหมมึงสุรามา กลิ่นแอลกอฮอล์สองมึงแตะเนื้อต้องตัว
ไม่ได้เตะ
อืมแต่กูยันล้มเลยกูกูยืนดูกูนั่งดูอยู่เมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ โห
คนถ่ายคลิปเอาจริงนะ
ดุเดือดมาก
เออผู้ใช้ Facebook ชื่อจักรพันธ์หน้าฟ้าศรีสอนยุทธไลฟ์ขณะที่ยืนโต้เถียงกับพระรูปนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ลักษณะเขาบอกว่าคล้ายๆกับมึนเมาเนี่ยนะคะ
อืม
โดยคนถ่ายคลิปบอกว่าเห็นพระรูปนี้นะกำลังเดินไปจับไม้จับมือลูกเมียชาวบ้านเขา
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้เหรอแถมยังมีอาการเมาสุราอีกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
เออ
ทางผู้ใช้ Facebook คนนี้ก็เลยถ่ายคลิปมาแล้วก็โอ้โหต่อว่าใหญ่เลยคุณชนะ
เออ อ่า เนี่ยครับคุณผู้ชมครับและในระหว่างที่รอตำรวจนะครับเรื่องของเรื่องคนที่เขาถ่ายเนี่ยนะฮะ
อ่า
กำลังไลฟ์สดเนี่ยเขาได้ยินเสียงเสียงเหมือนขวดมันมากระทบกัน
ค่ะ กรอกแกรกกรอกแกรก
ดังกริ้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 ง
เออ
โอ้พระรูปนี้ผมไม่แน่ใจพระจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่เครื่องดื่มมึนเมา
เออ มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำเกลือแร่
คืออะไรอะไรไหนขอดู
น้ำเกลือแร่คุณไม่เคยเห็นเหรอเหลืองๆอ่ะน้ำเกลือแร่แต่ก็ดูแล้วทรงเกลือแร่นี่มันมันทรงแปลกๆขวดมันยาวใหญ่
เฮ้ย อืม นั่นสิ ไม่น่าใช่
โอ้แต่อย่างนี้ไปดูน้ำเกลือแร่โอ้ยตายแล้วฟองฟอดเลย
ว้ายรู้แล้ว
สุดท้ายก็ต้องยอมรับแต่บอกว่าอาตมาไม่ได้ซื้อ
เอ้า
มีญาติโยมมาถวาย
เออ
ถวายแล้วต้องดื่มเหรอคำถามเกิดขึ้นใช่ไหม
แล้วใครเชื่อ ใครจะเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถวายถามก่อน
โอ้ปะโถเอ้ยเอางี้ละกันสุดท้ายก็ต้องไปโรงพักเอาไปดูช่วงที่ตำรวจมาถึงหน่อยฮะ
อ่าพอมาแล้วแบบนี้นะคะทีมข่าวก็เลยไปถามไปถามคนที่ถ่ายคลิปค่ะก็คือคุณจักรพันธ์นี่แหละ บอกว่าตอนแรกมีคนรู้จักในไลฟ์ก็เลยเห็นพระสงฆ์รูปนี้ผ่านทาง Facebook แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยเห็นพระรูปนี้ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มา
โอ
ตัว้เองอ่ะคนถ่ายคลิปนะโอ้โหอยากจะเห็นกับตาก็เลยขับรถมาที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละตรงเนี้ย
อืม นี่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  เออ
เห็นพระรูปนี้แสดงกิริยาไม่เหมาะสมคือไปลวนลามเหมือนจะไปแตะเนื้อต้องตัวแม่ลูกที่นั่งอยู่กระบะรถอ่ะ
โอ
แล้วพี่คนที่เขาถ่ายคลิปก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องบานปลาย
้ นี่ตอนตอนดูย่ามนี่เห็นไหม
ตรวจเอกสารแล้วก็ดูซิขวดอะไรดังก้องแก้งก้องแก้งคือเขาก็สืบแหละนะ
เออนี่นี่โอ้ย
เป็นไงโอ้โห
โอ้โฮ
โหดเหมือนกันนะพี่นะเออเนี่ยคุณผู้ชมท้ายที่สุดก็เหมือนมีปากมีเสียงกันนะคะและที่คุณชนะสงสัยว่าพระจริงหรือเปล่า
เออ
ตรวจสอบแล้วเป็นพระจริง
อุ๊ย
แล้วก็สึกจริงเรียบร้อยแล้ว
ศึกจริง เอาล่ะ โอ้โฮก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันนะ
โอ้ คือเรื่องที่เรามาเล่าเนี่ยก็คือเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งพระสงฆ์ดีๆยังมีอีกมากมายนะคะก็เล่าในแง่มุมหนึ่งแล้วกัน
อืม จริง ๆครับ อืมอะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เรื่องของวัยรุ่นอารมณ์ร้อนกันบ้างดีกว่า มีให้ได้เห็นแทบทุกวัน นี่ สาม รุม หนึ่ง ที่ก่อเหตุแบบเนี้ย มันนิดเดียวจริง ๆ ก็คือบอกว่าแค่หมั่นไส้กัน เก๋าเหรอ
อุ้ย
ไปเถอะยาย
ดีไหมเย็นมีผัวมีเมียกัน
อื
โอ้โฮ
ม
นี่ไง เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ แล้วก็ตีกันอย่างเงี้ย
อุ้ยเราหมวกกันน็อกฟาดด้วย
แล้วที่ฟาดลงไปเนี่ยมันหมวกกันน็อก
อู้ทุบอย่างแรง
ใช่ครับ
สามรุมหนึ่งเลยคุณชนะ
โอ้โฮ ก็นั่นแหละครับ ที่เห็นอยู่ตามคลิปนั่นเลยคุณชิสา
อืม
เนี่ยครับ แล้วมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่อยู่ข้าง ๆ ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
นี่ไงน่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุนะคะเพราะว่าท้ายคลิปเราได้ยินใช่ไหมบอกมีมีเสียงพูดว่าย้ายไปเถอะ
นี่ เออ
แล้วก็มีเสียงคุณยายตอบมาว่าแย่งผัวแย่งเมียกันอะไรแบบนั้น
นั่นคือที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันนะ
เขา เขาเดากันไปเออบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ย่านสามโคกปทุมธานีนะคะเจ้าของโพสต์บอกว่าสามคนในคลิปเนี่ยมารุมทำร้ายน้องชายของเขา
อ๋อ นี่ไง
โดยที่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครด้วย
อืม
แต่พอทราบว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยก็คือหมั่นไส้แต่ก็ไม่รู้หมั่นไส้เรื่องอะไรอีกอะค่ะ
อืม นั่นไง แต่ที่แน่ ๆ คือเหมือนกับว่าไม่มีการยอมกันหรอก เพราะว่าดูแล้วจากในคลิปเนี่ย โอ้โฮ หลักฐานมันอยู่ในมือ ก็หมวกกันน็อกอะ
อืม
ฟาดลงไปเต็ม ๆ แบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวเรื่องของเรื่องเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะ ให้มาช่วยดูหน่อย
ใช่
เอ๊ะ ว่าเรื่องราวมันเกิดยังไง รวมไปถึงผู้เสียหายดูแล้วเขาก็ไม่ยอม
อืม
เดี๋ยวคงต้องไปแจ้งตำรวจเป็นคดีความกันไปอีก
ค่ะ
เราเอามาให้ดูกันไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง
อ่า
แต่จะบอกว่าสุดท้ายปลายทางความรุนแรงมันก็คือต้องไปว่ากันเรื่องของคดีความ
ค่ะ รับโทษกันไป
ใช่ไหม ก็ต้องไปรับโทษกันอีกนะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้ครับ
อ่า ค่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะก็เป็นเรื่องโกลาหลแล้วก็เรื่องราววุ่นวายเหมือนกันคือครอบครัวหนึ่งเขาบอกรถตู้กะจะไปเที่ยวสบายๆที่นครศรีธรรมราชแต่ปรากฏว่าไปเจอเจ้าถิ่นขับรถชนท้ายแล้วสภาพคือเมาด้วยอะค่ะ
อืม อืม
คอขอไข่คอควายพี่ไม่ต้องลงจากรถ
อยู่ตรงทางไป ทางไปท่าเรือทางไป
พี่ไม่ต้องลงจากรถล็อกเลย
อ่าวขนอมค่ะพี่
เฮ้ยอย่าลงดิล็อกไว้
อยู่อยู่ใช่อะไรเขาเมาอะค่ะพี่เขาก็เลยหาเรื่องเลยค่ะอยู่ใกล้ตรงนี้ตรงไหน
ไปเถอะ เดี๋ยวตำรวจมาจัดการรถรถรถขับไปเถอะคู่กรณีเมา
ขับตรงนี้
ขับไปไม่มันไปเอาของ
ฮะ
มันไปคว้า
มันไปหาไม้หาอะไรไม่รู้พี่ขับไปเลย
โอ้
ถ้าเป็นคุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเองจะรู้สึกยังไง
โอ้โหเรามากันเป็นครอบครัว
ค่ะ
แล้วลักษณะเหมือนชนกันแล้ว แล้วมาจอด ขวางหน้ารถแบบนี้แล้วเหมือนลงมาจะเอาเรื่องด้วยคุณชิสา
สภาพคือเหมือนกับคนเขาเมาอะค่ะแล้วในรถตู้เนี่ยก็มีเด็กมีผู้ใหญ่อู้หลากหลายเลยล่ะเขาก็ตกอกตกใจกันก็ถ่ายคลิปกันแล้วบอกรีบไปเถอะเดี๋ยวให้คุณตำรวจเข้ามาจัดการแถมก็เตือนคนขับรถด้วยว่าอย่าเปิดนะเขาเมาอย่าลงไปให้ล็อกรถไว้
กลัวจะเกิดอันตราย
ใช่
เอาย้อนไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับรถเก๋งคันที่ขับมาปาดหน้าเนี่ยนะฮะตอนแรกเก๋งคันเนี้ยเขาขับมาชนท้ายรถตู้
เออ
แล้วจากนั้นเนี่ยเอาคนขับนี่นี่เห็นไหมขับมาชนแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมคนขับก็ต้องลงไปพูดคุยกันอ้าวสรุปว่ายังไงยังไง เจรจาไม่ลงตัว
เออ
คือลักษณะเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาไม่ยอมรับความผิดว่ามาชนท้ายเขา
เออ
ขณะเดียวกันคนที่เขาขับรถตู้เขาเห็นแล้วว่าคนที่ขับรถเก๋งอาการมึนเมา
เออ
เอางี้ละกันคนที่ขับรถตู้เขาเห็นท่าไม่ดีเดินกลับมาที่รถก่อนแล้วก็ขับออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ระหว่างทางรถเก๋งคันนั้นก็ตามมาขวางไว้ตามในคลิปอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็น่ากลัวสิครับก็ก็ไม่กล้าลงไปอ่ะดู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 ขับมาปาดไปปาดมาแบบเนี้ยคนในรถก็ต้องต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ใช่ค่ะคือสถานการณ์มันค่อนข้างตึงเครียดเหมือนกันนะทีนี้รถตู้เนี่ยก็พยายามขับต่อค่ะแต่รถเก๋งคันนี้ก็ขับตามมาอีกหนีกันไปแบบนี้เหมือนกับพยายามที่จะชนท้ายรถตู้
งั้นงั้นต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่แล้ว
พึ่งพาเจ้าที่สภ.ขนอมละคุณ
เออก็คือขับไปยังสภ.ขนอมเลย
ค่ะไปถึงโรงพักนะคนขับรถเก๋งก็รีบลงไปพบกับตำรวจแล้วก็พูดคุยเหมือนโวยวายโวยวายคุณชนะ
เออ
เออแล้วเขาก็ขับรถหนีออกไปอะค่ะ
เฮ้ยแบบนี้มันก็แปลกๆนะ
โอ้รีบแบบเหมือนตัดหน้าชิงไปให้ข้อมูลก่อนเลยหรือเปล่านะเราก็ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้ครอบครัวผู้เสียหายนะได้นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะเอามามอบให้กับคุณตำรวจแล้วก็เรียกร้องว่าช่วยดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้หน่อยเพราะเธอบอกหูเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจมาเที่ยวนครศรีธรรมราชมาเป็นครั้งแรกเลยอ่ะแต่มาเจอประสบการณ์แบบนี้อู้ไม่ประทับใจเลยอ่ะ
เอาล่ะก็ต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องนะ
เนี่ยไงเสียหายไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวไปอีก
เออเอาถ้ามีโอกาสนะผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ขับรถเก๋งถ้าคุณอยากชี้แจง
ค่ะ
จัดให้นะ
อ่าได้เลยนะเพราะว่าคุณคิดยังไงเกิดอะไรขึ้นยังไงก็เปิดพื้นที่ให้คุณได้ชี้แจงเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ใครมีปัญหากัน
เออ อืม ต้องครับ
นะคะ
อ่ะมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ค่ะ
หน้าห้องฉุกเฉินเลยชายคนนี้เมามาแล้วคลุ้มคลั่งแถมจะต่อยตำรวจด้วย
อุ้ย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  เฮ้ย ลุงป้าลุงป้า
โอ
โอ้โฮ้
ดูสิครับคลิปนี้โอ้โหมันความรุนแรงนะเนี่ยตั้งท่าจะต่อยจะต่อยแล้วคำพูดคำจาก็รุนแรงด้วยเอางี้เดี๋ยวผมจะอ่านแบบไพเราะไพเราะพูดตามเขาแต่อ่านแบบไพเราะเพื่อให้ภาพนี้มันดูมันดูความรุนแรงน้อยลง
เออ นี่ ค่ะ เออ อ่านแบบสุภาพ โอ้โห
อ่ะก็คือเฮ้ยคุณต่อยผมคุณต่อยผมนี่คุณต่อยผมคุณต่อยผมแบบนี้
โอ้ โหคุณคะถ้าจะพูดเพราะขนาดนี้นี่คือแบบว่านั่งคุยกันดีๆไหมคะ
โอ้ยเนี่ยฮะก็พยายามจะระงับเหตุแล้วสำหรับคุณตำรวจคนนี้แต่เรื่องของเรื่องชายคนนี้เขาไม่ฟังใครเลยอ่ะคุณชิสา
เออ เออนั่นสิ
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วที่สำคัญเขาเมามาด้วย
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยอยู่แถวจังหวัดชลบุรีครับคุณชิสา
ค่ะ
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็ไปสอบถามที่สภ.ห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเอ๊ะเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ท้องที่เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคะชายผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีลักษณะเหมือนคนเมาอะค่ะแต่ก็คือประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
อืม นี่ อืม
กู้ภัยก็เลยนำมาส่งโรงพยาบาล
อืม
แต่พอมาถึงเนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ใส่หน้ากากอนามัย
เอา
ก็เลยถามนะคะถามกับที่โรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกมีหน้ากากอนามัยไหม
จะขอหน้ากากอนามัยเขา
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกไม่มี
อืม
อ่าเท่านั้นแหละผู้ก่อเหตุก็โวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่ในลักษณะทำนองเหมือนกับโอ้ยเป็นโรงพยาบาลทำไมไม่มีหน้ากากอนามัยไอ้ดิฉันก็พูดแบบสุภาพนะจริงๆเป็นแบบ
อ่ะ ทำไมโรงพยาบาลอะไรกันครับเนี่ยทำไมถึงไม่มีหน้ากากอนามัยให้ผมล่ะครับเนี่ย
ดีมากค่ะคุณชนะ
คือถ้าพูดแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอก
ใช่แต่ว่าเนี่ย
แต่เขาไม่ได้พูดแบบนี้เด้
ประเด็นเขาไม่ได้พูดสุภาพแบบคุณชนะไงคะแล้วจากนั้นนะก็คือโต้เถียงกันแล้วยังอาละวาดไปพังเก้าอี้โรงพยาบาลเสียหายไปตัวหนึ่งด้วย
เออ อืม อืม
เออจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นต่อยเจ้าหน้าที่เวรเปลที่เข้าไประงับเหตุด้วยล่ะค่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมตำรวจมาถึงคุณตำรวจมาแล้ว
เออ
ยังจะไปต่อยตำรวจ
โอ้ย
เห็นเขาบอกว่าต่อยไปที่ใบหน้าคุณตำรวจสองครั้งตำรวจเขาก็ไม่รู้เหมือนกันหลบได้ไม่ได้นะแต่เท่าที่เห็นอ่ะเขาก็ต้องสวนน่ะคุณตำรวจอ่ะเพื่อป้องกันตัวด้วย
ทำไมอ่ะ เออ เขาบอก เออ
ชุลมุนแล้วครับและที่เห็นเลือดหยดเป็นโลหิตอยู่เนี่ยนะฮะ
<laughs> เป็นโลหิตคุณก็จะพูดสุภาพเกินไป
<laughs> ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเลือดของคนที่เขาคลุ้มคลั่งเพราะตอนที่เขาอาละวาดอ่ะไม่รู้เหมือนกันไปโดนอะไรได้แผลเพิ่มเข้าไปอีก
โอ้ย หัวแตก ก็นั่นสิคะโอ้โหสุดท้ายยังไงพอทำแผลเสร็จแล้วก็ต้องนำตัวมาที่โรงพักไปเข้าห้องขัง
อืม อืม
สงบสติอารมณ์ก่อนให้ส่างเมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณตำรวจจะสอบปากคำแล้วเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่าคุณได้ข้อหาแน่นอน
อืม แล้วผมจะบอกให้นะไปสร้างความรุนแรงที่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ข้อหามันรุนแรงหนักมากนะ
นะ อืม โอ้เนี่ยค่ะโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายเอาล่ะ
เออ
เปลี่ยนมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดิฉันว่าก็เศร้าใจไม่แพ้กันคือคนที่มีลูกอ่อนน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมากกรณีที่เด็กสองขวบไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่อะค่ะแล้วก็ไปเจอคุณครูเนี่ยนะคะทำร้ายร่างกาย
อืม อ่ะ ครับ อุ้ย
แม่บอกเกิดอะไรขึ้นกับลูกก็เลยสอบถามจนรู้ว่าโดนครูเนี่ยนะคะเรียกว่าดึงหูแล้วก็เหวี่ยงลูกเนี่ยฟาดเข้ากับกำแพงค่ะ
โอ้ย
หนูใครจับหูหนูนะ
คุณครู
จับยังไงอะจับยังไงทำให้แม่ดูสิไหน
ดึงดึง
แล้วจับแบบไหนทำก่อนทำให้ดู
แล้วก็ดึง
ใครดึง
คุณครู
โหเหรอ
นี่ค่ะ
นี่
คือน่ะลูกบอกแม่ว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียน
เออ
กลับจากโรงเรียนมาก็ร้องไห้
อุ้ย
แม่จะพาไปก็ไม่อยากไปก็เลยถามลูกไงถามเด็กว่าเกิดอะไรขึ้น
มันแปลกๆอืม
แล้วก็ให้ลูกอ่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังให้สาธิตให้ดู
เออ
แม่ก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็มาโพสต์เอาไว้นะคะ
เออ
ซึ่งแม่เองก็ไม่สบายใจแล้วถามไปถามมาก็รู้ว่าที่คุณครูทำแบบเนี้ยเพราะลูกไม่ยอมเก็บหนังสือเด็กสองขวบอ่ะคุณชนะ
อืม อ๋อ ครับเอางี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยนะครับแล้วก็คุณแม่ก็เล่าให้เราฟังว่าโอ้ยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกของเธอโดยตอนเนี้ยพาลูกชายไปตรวจร่างกายเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งความนะฮะแต่ทางตำรวจเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเอางี้ไกล่เกลี่ยได้ก็ไกล่เกลี่ยนะ
ค่ะ
ช่วยไกล่เกลี่ยให้กับทางโรงเรียนก็เลยติดต่อไปยังต้นสังกัดของของที่เนี่ยก็คือโรงเรียนเนอร์เซอรี่ที่เนี่ยนะฮะเพื่อจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
อืม
โอ้โหเขาบอกว่าได้เห็นด้วยนะเป็นภาพที่ลูกชายของเธอน่ะถูกดึงหูแล้วก็ถูกเหวี่ยงไปโดนฝาผนังอ่ะ
ค่ะ โอ้โห โอ้โหนี่ไงทางมหาวิทยาลัยก็เลยแจ้งนะว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการลงโทษครูคือเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ต้องพักงานหรือไล่ออกก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ปกครองเหมือนกันแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าครูคนนี้นะคะทำงานกับมหาวิทยาลัยมา
โอ้ อืม อืม
ยี่สิบ ปีแล้วนะ
อืม
และครั้งนี้เป็นการทำความผิดครั้งแรก
อืม
จึงขอเป็นการเขียนใบลาออกเองเพราะเรื่องของการให้ออกการลาออกเองมันมีผลในเรื่องของการทำงานต่อไปด้วยลักษณะแบบนี้ก็คือให้เขียนใบลาออกเองซึ่งแม่ของเด็กผู้นี้ผู้ชายคนนี้ก็ยินยอมให้ครูเขียนใบลาออกแต่คุณแม่บอกอย่างนี้ว่า
อืม เออ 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 ว่า
ถ้าพบว่าทางมหาวิทยาลัยไม่ทำตามที่ตกลงเดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน
อืม อันนี้อันนี้คืออะไรมีกระเช้าโอ
อาจจะเป็นการขอโทษขอโพยแหละอืมโอ้โห
้ กระเช้าขอโทษ โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องนี้
อืม <chuckles> คุณก็ใช่ไหม
ค่ะ
<chuckles>
แต่แต่ก็
หัวอกคุณแม่หัวอกคุณแม่
เออ
อืมอ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่านะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนก็มีรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งขับมาอยู่ดีๆเสียหลักครับ
ใช่
โอ้โหดูสิคุณชิสา
อุ้ย เออ
พุ่งชนเลยอะ
ค่ะ
ซัดเอากับขอบสะพานเห็นไหม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยครับ
ค่ะ
แล้วลักษณะเหมือนกับข้ามเลนมาด้วยก็มันเป็นสองเลนสวนอะ
ใช่ เออ
แต่อยู่ๆพุ่งออกขวาแล้วก็ชนกับขอบสะพานแบบนี้
ดีไม่ตกลงไปด้วยนะ
ก็ดีอยู่เหมือนกันไม่งั้นมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่ามันเกิดจากอะไร
ท่านน่ะสิ
รถบรรทุกน้ำมันคันนี้อาจจะมาด้วยความเร็วไหม
อืม
เบรกไม่ทันเขาเลยพยายามที่จะหักหลบแล้วก็ไปชนกับหัวสะพานตรงนี้
คือไม่ให้ไปชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้า
อื
ก็เป็นไปได้หรือ
ม หรือรถของเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างชำรุดอย่างเช่น
เช่น
ลมเบรกอาจจะหมด
เออหรือ
มันเบรกไม่ได้อะ
มันก็เกิดได้เหมือนกัน
หรือถ้าเป็นไปได้หลับในหรือเปล่า
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอ่ะเราไม่รู้เลยนะคะแต่ว่ายังไงขอบคุณ
เออ
Facebook คุณต้นเมธีนะนำคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันเพราะฉะนั้นระมัดระวังเช็คตัวเองเช็ครถก่อนเดินทางด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่า ว กลับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุฮะเรื่องของการกลับรถอันนี้ต้องระวังให้ดี
อืมใช่
มองซ้ายมองขวาให้ดีถ้ากลับรถไม่ดีอุบัติเหตุมันก็เกิดครับ อ้าวเกิดอุบัติเหตุแล้วคำถามเกิดขึ้นอย่างแรก
อืม ค่ะ
ตรงนี้กลับรถได้ไหม อืมน่าคิดนะ
เออกลับได้ไหมล่ะ
ใช่ไหมมันมันมันเป็นจุดที่สามารถกลับรถได้หรือเปล่า
ก็ แต่มันก็ค่ะมันก็เลนกว้างอยู่นะเอาพูดถึงอะนะแต่
เออแต่
อาจจะผิดจังหวะไง
เออแต่แบบนี้ผมว่าถ้าให้กลับรถผมว่ามันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงมาก
เพราะมันมีรถมาเรื่อยๆนะคุณ
แล้วผมดูแล้วจากตรงเนี้ยไม่น่านะไม่ควรจะต้องกลับรถ
ไม่ควรไม่ควรกลับ
เนาะอ่าแต่พอกลับรถแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรมอเตอร์ไซค์เขาตรงมาแบบนี้ไง
เออเนี่ยมอไซค์ก็บอกขับมาดีๆอ้าว
อืม เออ
ชนกันอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีที่มอเตอร์ไซค์เขาล้มไปแล้วยังลุกขึ้นมาได้แต่คงจะเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
เออ อ่ะก็เลยต้องฝากเตือนกันแบบนี้นะครับจะกลับรถเนี่ยต้องดูกันให้ดีนะแล้วต้องดูด้วยว่าตรงนั้นเขาอนุญาตให้กลับรถหรือเปล่านะครับเอาไปดูความสามารถของหนูน้อยคนนี้หน่อยชื่อว่าน้องยูรี
ใช่ ค่ะ อายุหนึ่งขวบสามเดือนเอง
ใครจะไปเชื่อเด็กอายุประมาณนี้สามารถรู้จักสัตว์ทุกตัว
เอ้ย
เรียกถูกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร
อ่า เก่งมากๆเดี๋ยวรอไปดูกันนะคะแล้วก็รายการต่อไปติดตามกันต่อด้วยข่าวเย็นไทยรัฐค่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน
หมดละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนู อันนี้อะไร อันนี้อะไร แพะ อันนี้อะไร
ไก่
นี่อะไร
ไก่
อันนี้อะไร
วัว
อันนี้อะไร ห่านอันนี้อะไร
ไก่
ไก่อันนี้อะไร
วัว
หูอันนี้อะไร
แกะ
อันนี้อะไร